สำหรับคุณแม่ที่มีปัญหาว่าลูกของเราพูดช้า อายุ2ขวบ3ขวบแล้วยังมีปัญหาเรื่องของการพูดไม่เป็นคำพูดได้แค่คำเดียวอย่างนี้นะคะ เราจะมีวิธีการกระตุ้นพัฒนาการอย่างไรบ้าง ซึ่งการกระตุ้นพัฒนาการทางด้านภาษานะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คนที่อยู่รอบข้างเด็ก คนภายในครอบครัว ต้องให้ความสำคัญมากๆเลย สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องกำจัดออกไปก็คือเรื่องของหน้าจอต่างๆนะคะ หน้าจอโทรศัพท์ หน้าจอทีวี หรือหน้าจอ iPad หรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ เพราะสิ่งเหล่านี้ค่ะจะเป็นการสกัดกั้นพัฒนาการของลูกอย่างมากๆเลย แล้วก็เราต้องมีการกระตุ้นการฝึกให้เขาพูดบ่อยๆ เช่นคนในบ้านก็ต้องมีการพูดกับลูกเนี่ยค่ะบ่อยๆ กินข้าวอาบน้ำทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ พยายามชวนเขาพูดคุยชวนให้เขาคุยตาม จะเป็นการกระตุ้นภาษาที่ได้ดีมากๆเลย แล้วก็ควรที่จะพาเขาเนี่ยค่ะไปเล่นกับเด็กรุ่นพี่นะคะ หรือว่าเด็กวัยเดียวกันก็ได้ที่พูดเก่งๆนะคะ มีการกระตุ้นให้เขาพูดกระตุ้นให้เขาสื่อสารกับเด็กวัยเดียวกันหรือเด็กรุ่นพี่เนี่ยเขาจะชอบนะคะ เขาจะมีการพัฒนาทักษะทางด้านภาษามากๆเลย แต่คุณแม่บางคนเขาบอกว่าโอ้โหเด็ก3ขวบแล้วลูกจะเข้าเตรียมอนุบาลแล้วยังพูดสื่อสารไม่ได้ยังสื่อสารไม่รู้เรื่อง อันนี้ควรที่จะพาลูกพบคุณหมอนะคะ